แรก ขณะที่ทางทีมเยือนครับ จากแดนใต้นะครับสงขลายูไนเต็ดอันดับสี่จากท้ายตารางครับก็มีสิบ นักเตะทั้งสองทีมก็ลงมาเข้าแถว
ท่านผู้ชมครับและ
แล้วยิงไกลลูกนี้ของสงขลา โอ้ต้องออกแรงเซฟครับพุทธศาสตร์
ขวาสุดมี นราธิปเบิ้ลมาเลยโขกลงพื้นโอ้โหเบาไปหน่อยครับ ที่เสาแรกของทางผู้เสียเมธ โยกโยกหาช่องเพื่อนเติมมาแล้วคล้องหาครับคล้องได้ซ้ายก็ซัดตรงนี้โอ้โหณัฐพลปัดทิ้งออกไปได้โอ้คล้องนี่สวยยิงได้เยี่ยมแต่น้ำหนักไม่พอที่จะเอาชนะวางยาว แม่นกับเคนเซนแล้วเคนปั่นโค้งเลยโอ้โหมามีเสียงดังขึ้นก่อนมีเสียงนกหวีดดังแล้วอย่างนี้เนี่ยครับมีโฉบเข้ามาอย่างกีฮูแบโอ้โหเกือบไปอ่ามุมก็ บอยาวของทางสงขลาอากับไฟเซา บอลบอลโดนแขนก็แฮนด์บอลจุดโทษนะครับนราธิปโอ้โห บอลไปโดนแขนของนราธิปจริงๆตรงนั้นมีไฟเซาเข้าไปบีบครับบอลชงเคนวินเซนโอ้โหนราธิป แม่ไม่ดีจริงๆครับจังหวะนี้
อื
นี่ครับโอ้โห
ม
จากแต่งหน้าขามาโดนแขน
ใช่ครับ
เป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำเคนวินเซนโอ้โหกินพุทธศาสตร์เอากินได้
โอ้
พุ่งถูกทางทำได้ดีที่สุดแล้วครับแต่ว่าเอาไม่อยู่
โอ้โหลูกยิงของสุดท้ายเลยครับก่อนการทดเวลาพอดีครับไปถูกทางแต่กลายเป็นว่าไปเร็วเกินไปครับโอ้โหลูกมาก็ยังกลับเข้าประตูไปนะครับ
อืม มาดีใจกับแฟนสงขลา
เป็นนะครับในนาทีที่เก้าสิบบวกหนึ่งแล้วครับ
ครับแล้ววันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดี